สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด ทุกท่านนะครับ หลังจากที่บอสบิ๊กนะครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็ได้ยื่นฟ้องนะครับ ในส่วนของหมอลำสาวครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดมื้อนี้สดๆ ร้อนๆ นะครับ ศาลเพิ่นรับฟ้องเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนะครับ รับคำร้องเรียบร้อยนะครับ แล้วก็รอขั้นตอนสืบสวนอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องนะครับ แล้วก็นัดไต่สวนอีกครั้งหนึ่งต่อไปครับพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับ ก่อนหน้านี้หลายคนหลายท่านก็ลุ้นนะครับ บาง FC ฝั่งนั้นก็บอกว่า โอ้ย ศาลอย่ารับฟ้องเด้อนะครับ บางคนก็บอกว่า โอ้ย สงสารนางนะครับ บางคนก็บอกว่าถ้าศาลรับฟ้องเนี่ยโดนหนักแน่ๆ นะครับ รับฟ้องอีหลีครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดสดๆ ร้อนๆ นะครับ ข่าวด่วนเพจต่างๆ เพิ่นก็เอามาลงแล้วนะครับ ว่าศาลประทับรับฟ้องเรียบร้อยครับพี่น้องนะครับ FC ได้เห็นได้ยินแล้วก็ FC ทางฝั่งของบอสบิ๊กนะครับ ก็สะใจสุดๆ ครับพี่น้องนะครับ ลั่นถึงคำสาบานนะครับ บอกว่าย้อนกลับไปตอนเลิกกันใหม่ๆ เนี่ย บอสบิ๊กสาบานไว้นะครับ ถ้าฉันพูดความจริงนะครับ ขอให้ฉันเจริญเจริญขึ้นขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าฉันโกหกขอให้ฉันจมลงจมลง ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ล่าสุด FC ก็บอกแบบซี่นะครับ บางคนก็บอกว่า โอ้ย ยอมตั้งแต่แรกก็จบแล้วนะครับ บางท่านก็บอกว่า นั่นล่ะ เว้าหยังก็บ่คิด เป็นใดนะครับ บางคนก็ถึงขั้นบอกว่านางมั่นมากนะครับ สุดท้ายแล้วก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ บางคนก็บอกว่า โอ้ย แพ้แล้วแพ้อีกเนาะนะครับ บางท่านก็บอกว่าสงสารเด้ แต่จักสิเฮ็ดแบบใด นางบ่เคยยอมแพ้นะครับ บางท่านก็บอกว่า โอ้ย ยอมความกันซะ สงสารเด็กๆ ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ส่วน FC ทางฝั่งบอสบิ๊กก็บอกว่าสู้เต็มที่อย่ายอมความเด้อนะครับ บางคนก็บอกว่าถ้ายอมความเนี่ย ข้อยก็เสียใจคือกันเด้ มันหลายรอบแล้วนะครับ บางคนก็เชียร์ให้ฟ้อง บ่ยอมความครับ บางคนก็บอกว่าให้เดินสุดซอยไปเลย ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าบอสบิ๊กเพิ่นก็บอกแล้วก่อนหน้านี้นะครับว่าไม่ยอมความนะครับ แล้วก็เดินสุดซอยเลย ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็สิเห็นแล้วนะครับว่าเอาจริงกับงานนี้ประมาณนี้ครับ นั่นแหละครับ ก็เลยเอาข่าวสารด่วนๆ มาบอกพี่บอกน้องเด้อ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆ ความเคลื่อนไหวต่างๆ มาอัปเดตนะครับ เดี๋ยวมาฝากอีกรอบหนึ่ง ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ